หลวงปู่เผ้าวัดรางหมันจังหวัดนครปฐมพระเกจิชื่อดังเมืองนครปฐมที่เป็นพระสายกรรมฐานนั่งวิปัสสนาเป็นพระผู้ที่ไม่ฝักใฝ่ในตำแหน่งลาภยศรวมถึงการอัญเชิญหลวงพ่อไปทำพิธีนั่งปกในกิจต่างๆหรือว่าที่กล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะและอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ลูกค้าได้นำมาให้ซอเลี่ยมถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกศิษย์แห่งวัดรางหมันให้การเคารพและบูชากับท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีในพิธีไหว้ครู เก้าสิบเก้า ปีค่ะ ค่ะท่านนี้ส่งตรงมาจากประเทศเกาหลีเลยค่ะได้ให้ทางร้านทำการเลี่ยมตามแบบดีไซน์ที่ลูกค้า request มาค่ะซึ่งซอจะพาทุกท่านไปเจาะถึงดีไซน์งานเลี่ยมนี้กันว่ามันสวยขนาดไหน บอกเลยว่าแน่นมากๆสำหรับกรอบชิ้นนี้ค่ะเริ่มจากด้านบนเป็นยกซุ้มหัวสิงปะบ่ายซุ้มย้อยและลายแบบเซาะล่องลึก combination ระหว่างการแกะลายผสมผสานกับงานฝังเพชรรัสเซียแบบตัดใบและขอบตรงนี้เป็นยักษ์ทรายผสมจิกลายดอกดอกพิกุลขึ้นมาแบบ detail เชิงลึกในอารมณ์สองมิติของสองขอบทองในหนึ่งเดียวและที่จะเป็นไฮไลท์สำหรับรุ่นนี้ก็คืองานเลี่ยมกรอบที่ใช้เม็ดทองแบบแน่นๆจุกๆแบบกลมๆทุกเม็ดเลยค่ะพอจะไล่ให้ดูนะคะว่าความกลมของเม็ดทองนั้นมันอล่ามขนาดไหนค่ะซึ่งทางร้านจะทำการปั้นเม็ดทองทีละเม็ดนะคะแล้วเทียบสัดส่วนของตัวกรอบพระค่อยๆร้อยบรรจงต่อทีละจุดผสมผสานกับเกลียวทองประกบคู่กับเม็ดทองไข่ปลาค่ะอือหือแน่นมากมากตบท้ายด้านข้างยังไม่หมดด้วยการแกะลายสวยๆให้ล้อกับตัวเรือนของเหรียญค่ะด้านหลังแกะลายให้ผิวเงินของหลวงพ่อนั้นดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเตรียมอัดกรอบอะคริลิกอัดกันน้ำแบบพอดีทรงจัดเต็มมากมากเลยค่ะกรอบนี้ใช้น้ำหนักทองอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม กรัมได้เลยจ้าใครอยากจัดแบบนี้ก็มีช่างมืออาชีพในตำนานของซอรอทำให้กับทุกท่านอยู่ค่ะอย่าไปผิดที่นะคะปทุมธานีจ้า